สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูมิวนะคะ ครูภาษาไทยค่ะ เดี๋ยวเรามาให้ครูมิวแนะนำตัวก่อนนะคะว่าชื่ออะไร ตอนนี้สอนอยู่โรงเรียนอะไรค่ะ เชิญค่ะครูมิว
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะค่ะพอดีว่าเอ่อชื่อครูมิวนะคะปิยนิดาศรีวิเชียรนะคะปัจจุบันเนี่ยสอนเป็นครูสอนวิชาภาษาไทยค่ะอยู่โรงเรียนวัดนาคูค่ะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะในช่วงชั้นที่สอนเนี่ยก็จะเป็นช่วงประประถมเอ่อป สี่อะค่ะถึงป หกค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันเนี้ยค่ะในการสอนของครูมิวอะค่ะครูมิวมีปัญหากับการเรียนการสอนบ้างไหมคะ
เอ่อจริงๆต้องบอกว่าปัจจุบันเนี้ยเอ่อมันเป็นช่วงโควิดด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นปัญหาในเรื่องการเรียนการสอนนะคะมีแน่นอนอยู่แล้วค่ะโดยเฉพาะตอนที่เรียนออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่โรงเรียนนะคะเป็นโรงเรียนรัฐบาลเพราะฉะนั้นเอ่ออุปกรณ์การเรียนของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ได้เพียงพอมากขนาดนั้นแล้วก็อุปกรณ์ของครูที่จะต้องใช้สอนเด็กก็จะไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่อะค่ะแล้วก็ถ้าจะแยกปัญหาจริงๆมันแยกได้เป็นสองเขาเรียกว่าสองสองกรณีอ่ะถ้าอย่างเป็นกรณีของเรื่องอุปกรณ์ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
พวกอุปกรณ์เนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เพียงพอขนาดนั้นจำเป็นเราก็เลยต้องแบบวิธีการแก้ปัญหาก็คือต้องเอ่อเอาอุปกรณ์ของตัวเองเนี่ยมาเป็นส่วนช่วยอะค่ะเพื่อให้เด็กเนี่ยเอ่อเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็บางทีก็ต้องใช้สื่อที่ทำมือขึ้นมาค่ะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งอะค่ะก็คือจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับตัวเด็กโดยตรงอะค่ะเนื่องจากว่ามันก็สืบเนื่องมาจากการที่ปัจจุบันเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยเขาก็จะมีการให้เด็กเนี่ยเล่นเกี่ยวกับพวกเอ่อ
ค่ะ
Social Media เยอะมากขึ้นอะไรพวกเนี้ยค่ะก็เลยทำให้เด็กเนี่ยเป็นโรคสมาธิสั้นเยอะขึ้นแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยไม่มีสมาธิในการเรียนค่ะแล้วพอยิ่งเป็นช่วงออนไลน์ด้วยพอกลับมาเรียน onsite ที่โรงเรียนก็คือปัญหาเหล่านี้คือเกิดขึ้นเยอะมากเลยแบบว่าเรียนไปแป๊บนึงก็คือสมาธิก็ไม่อยู่ไม่ไม่สามารถที่จะจดจ่อกับเรื่องใดๆได้อยู่นานๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยวิธีการแก้ปัญหาก็คือเอ่ออย่างตอนเช้าเนี้ยค่ะด้วยความที่ครูมิ้วเนี่ยเป็นครูประจำชั้นก็เลยให้เด็กอะค่ะนั่งสมาธิทุกๆเช้าค่ะประมาณวันละสิบนาทีอะค่ะเพื่อให้เขาเนี่ยเอ่อเกิดสมาธิมากขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะเรียนมากขึ้นค่ะแล้วก็มันก็ได้ผล
ค่ะ
ถือว่ายี่เอ่อประมาณแบบว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะก็ค่ะก็เป็นการแก้ปัญหาที่ที่ดีนะคะก็คือโดยการให้เด็กฝึกนั่งสมาธิในช่วงเช้าใช่ไหมคะครูมิว
ค่ะต่อ ใช่แล้วค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะการนั่งสมาธิมันจะทำให้เขาเนี่ยได้ทบทวนได้เอ่อคิดอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะจริงๆปัญหาวิธีการเนี้ยค่ะสามารถเอาไปใช้ได้กับเด็กทุกช่วงวัยเลย
ค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูมิวมากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์อ่าการแก้ปัญหาดีๆนะคะสำหรับในชั้นเรียนนะคะก็ อ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณครูมิวมากค่ะ